เขาอยู่ว่าไหน
พี่น้องเอ้ยขึ้นเห็นเห็นเลย นอนเลย ไมโลขึ้นรถนะคะ ขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีหกเจ็ดนี่ เกือบอาทิตย์แล้วพี่น้องว่าตะขึ้นนี่ละ ตอนขึ้นนนทิยาเห็นพันยางขึ้นขึ้นข้างหน้านะคะขึ้นไปแล้วก็ไปทูไปไถทูไปทูมานอนจ่อย ถามเพิ่นเบิ่งมันสิออกบ่ มื้อนี้เป็นวันที่ วันที่หกเดี๋ยวนะ วันที่หกตอนตอนนี้จะทุ่มน่ะสองทุ่มครึ่งบ่ น่าเบิ่งนาฬิกากันนะ
สองทุ่มเศร้าสี่
สองทุ่มจะครึ่งสองทุ่มยี่สิบสี่นาทีไมโลขึ้น ขึ้นรถกระบะขึ้นแล้วนอนแอ้งแมงอยู่บนเก๋งรถนะคะ โอ้ยหน้าแรงฝนบ่ตกรถก็บ่ได้ล่างสองอาทิตย์แล้วพี่น้องเอ้ย ไมโล พรุ่งนี้วันที่เจ็ดออกไหมลูกออกไหมครับ ให้ เอฟ ซี โชคดีกับหนูนะลูกนะ ไมโล อ้างของไมโลนี่จะไปออกเพื่อนบ้านร้ายก็รัฐบาลไทยนะคะ มักจะออกห้าน้อยแรกหรือห้าน้อยสองพิเศษหรือธรรมดานะคะนนทิยากับมักจะทายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ออกไหมลูกไมโลครับ ให้ เอฟ ซี โชคดีกับหนูนะลูกนะ ไมโล หนูง่วงนอนเหรอลูกหืม เมื่อนั่นเพิ่นไปขึ้นรถ เอ่อรถ ไทยสีสมทะเบียนสี่แปดสี่แปด สี่แปดเก้าห้านะคะเลขออก แปดเก้ากับแปดห้านะคะสลับตำแหน่งนะคะออกห้าน้อย หรือซื้อว่าจะห้าน้อยหนึ่งห้าน้อยสองนะคะตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมานี่เพิ่งจะขึ้นนี่นะคะ เป็น อาทิตย์แล้วนะคะ หกมื้อแล้วเพิ่งจะเห็นขึ้นรถคันนี้นะคะ แต่นนทิยาจะพาไปเบิ่งทะเบียนเด้อค่ะ ทะเบียนรถ บอไม้ไม้ชอชิงเก้าสามศูนย์หนึ่งกาฬสินธุ์นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แนวทางของไมโลนี่เป็น ไมโลแมวแสนรู้นี่เป็นเพื่อนบ้านนะคะ มักจะเป็นห้าน้อยนะคะ ห้าน้อยพิเศษหรือห้าน้อยธรรมดานะคะ นนทิยากระทายทำให้เป็นแนวทางนะคะ บางท่านบางคนก็อยากให้ทายนะคะ เขาก็บ่ได้ขึ้นทุกมือเด้อค่ะ อาทิตย์หนึ่งจะขึ้นอยู่ข้างหนึ่งนะคะ ตัดข้างหน้าจะเป็นเก้าสามนะคะ ตัดข้างหลังจะเป็นศูนย์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวได้ถ่ายคลิปจะตัดให้นะคะ ไมโลครับ ออกไหมลูก ไมโล ให้ เอฟ ซี โชคดีกับหนูนะลูกนะ โอ้ยรถไม่ได้ล่างพี่น้องเอ้ยมีแตะฝุ่น
มัน กินได้ เออกินกิน
ไมโลครับ
ใส่เยอะ อืม
เพิ่นนอนนะคะ
อ่า เป็นแล้ว
ไมโล
อืม
ไมโลครับ
เย็นเย็นเย็นไม่เรื่อย
เมื่อตะกี้ยังกินอาหารอยู่เลยนะคะ
ให้อยู่แล้ว
กินแป๊บหนึ่งก็ขึ้นมานอนเลยเหรอ
มันโมเรียนมาคาราโอเกะ
ไมโลครับ
อ่าผมบอกว่าเอาแล้วเออ เดี๋ยวเออไป
โอ้ย มือล่างรถให้ในเด้อนี่มีแตะฝุ่น
แม่ให้ผมนั่งรถเล่นบ่
เออมือล่างให้เนี่ย
เอาทุกขั้นเล่นบ่แม่
บ่ล่างคันนี้คันเดียวรถเก๋งล่างแล้วเมื่อวานนี่
เอาวางขั้นบ่
ล่างนี่ล่างคันนี้ให้ร้อยหนึ่งมือนะ
โอ้โอเคครับผมโอ้ยจิ๊บแล้วบ่ทีเนี่ย
จ้างพ่อบ้านล่างรถนะคะ ไมโล
เออ
ไมโลครับให้ เอฟ ซี โชคดีกับหนูนะลูก ไมโลครับ พนอนบ่นี่ได้น้องพี่น้องเนาะ หนูง่วงนอนมาจากไหนครับไมโล เพิ่นก็บ่ได้ขึ้นทุกมือเด้อพี่น้องนานๆทีขึ้นทีนะคะ นานๆที่จังขึ้นนะคะ นะคะทะเบียนรถนะคะ บอไม้ไม้ชอชิงเก้าสามศูนย์หนึ่งนะคะตัดข้างหน้าจะเป็นเก้าสามนะคะตัดข้างหลังจะเป็นศูนย์หนึ่ง ถ้าเลขสามตัวเนี่ยจะเป็น เก้าศูนย์ เก้าสามศูนย์หรือสามศูนย์หนึ่งนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือ เพื่อนบ้านนะคะ แต่ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แนวทางของไมโลนี่มักจะเป็นห้าน้อยนะคะเขาก็มาลุ้นน้ำกันนะคะนนทิยาทายช่วงเวลา ตอนนี้อาจจะเป็นเวลาสองทุ่ม ครึ่งนะคะ สองทุ่มครึ่งของวันที่ เอ่อ วันที่หกนะคะ แต่ว่านนทิยาทายไว้จะไปลงพรุ่งนี้ ลงวันที่เจ็ดตอนเช้านะคะ นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นเลขรถนะคะ เขามักจะขึ้นรถบางครั้งขึ้นซาเล้งทะเบียนหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เลขเก่าออกห้าน้อยศูนย์ศูนย์นะคะ ขึ้น รถเก๋งทะเบียนเจ็ดหนึ่งสี่ ก็ออกหนึ่งสี่บางครั้งก็ออกสามโตบางครั้งก็ออกสองโตนะคะ แต่รถคันนี้ก็เคยออก เคยออกขึ้นครั้งหนึ่งเคยออกเคยแตกสอง สองรอบก็มีนะคะแล้วรถสีส้มนี่ก็เคย เคยขึ้นแล้วก็แตกสามโต ส่วนมากจะเป็นห้าน้อยนะคะ แต่ว่ามือนี้ ออกบ่ออกใช่บ่ใช่กับบ่มีผู้ใดรู้นะคะนนทิยาไทยทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ ตั้งแต่ปีนี้นะคะ ปีพศหกเจ็ด เพิ่งจะขึ้นนะคะ เพิ่งจะขึ้นมื้อนี้เป็นมื้อแรกนะคะ ใช่บ่ใช่กับบ่มีผู้ใดรู้เด้อค่ะนนทิยาไทยทำให้เป็นแนวทางนะคะ บ่ยอมลงเลยไมโล ไมโลครับ หนูง่วงนอนมาจากไหนลูก ไมโล ไมโลครับ
ไปแล้ว
ไมโลครับ ออกไหมลูก ให้ เอฟ ซี โชคดีนะลูกนะ ออกไหมครับ ไมโล ไมโลครับ ให้ เอฟ ซี โชคดีนะลูกนะ กระดิกหาง ง่วงนอนมาจากไหนเนี่ย อ้าวสรุปว่าไมโลขึ้นรถนะคะเป็นทะเบียนเก้าสามศูนย์หนึ่งนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด มกราคมสองห้าหกเจ็ดนะคะนนทิยาทายทำให้เป็นแนวทางเด้อค่ะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางน้องไมโลแมวแสนรู้นะคะ เมืองพันสิลงข้างไหนนะคะบางครั้งลงข้างหน้าก็ออกข้างหน้านะคะ บางครั้งก็ลงข้างหลังข้างหลังจะเป็นศูนย์หนึ่งข้างหน้าจะเป็นเก้าสามนะคะ อาจจะลงหรือไม่ลงหรือจะนอนออกตรงๆสามตัวเลยใช่ไหมลูก ไมโลครับ ขอให้ออกตรงๆสามตัวนะลูกนะ วันที่เจ็ดวันที่เจ็ด วันที่เจ็ดตอนเย็นๆขอให้ เอฟ ซี โชคดีถูกสามตัวตรงๆนะลูกนะไมโลครับ หนูไม่ได้มีตังค์ซื้ออาหารเม็ดทูน่านะลูกนะอาหารเม็ดจะหมดแล้วนะลูกนะ ไมโล ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของหนูนะครับ ทำตาปิบๆอ้าว บอไม้ไม้ชอชิงเก้าสามศูนย์หนึ่งกาฬสินธุ์นะคะตัดข้างหน้าจะเป็นเก้าสามตัดข้างหลังจะเป็นศูนย์หนึ่งนะคะ สามโตจะเป็นสามศูนย์หนึ่งหรือเก้าสามศูนย์นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แนวทางของไมโลมักจะเป็น อ่าฮานอยพิเศษหรือฮานอยธรรมดานะคะนนทิยาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของน้องไมโลนะคะ ไม่ยอมลงเลยเหรอ ไมโลครับ ไม่ลงเลยใช่ไหม ทำตาปิบๆออกแน่นะลูกนะ นอนเลย